อิหยังดำ
ย่างไปส่อง
พ่อเล่นเกมอยู่ครับ โอ้
<laughs> ส่อง
อุ้ย ดำ
ส่องเบิ่งนำแหน่ เบิ่งนำแหน่แต่รู้ตัวลูกกูได้สู
เป็นเรื่องตัวนู้นอ่ะพี่
ส่องเบิ่งนำมันนะ
ผมไปเมืองนั่นมันนะ
อืม อืม แต่รู้ตัวได้สู อืมส่องเบิ่ง
โอ้บ่มีอันนั้นเลย โอ้ ว่าหรอวะ
ส่องดูอะไรป๊าป๊าลูก ฮะ
พ่อเล่นเกมอยู่ครับ ตายเลย กันดั้มมาซองเมืองเธอเดียว
<laughs>
โอ้ดำ เฮ้ย
ส่องอีกแล้ว เบิ่งนำมันอยากเบิ่งนำ แตะฮะสะกิดไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> เฮ็ดหยังสั่น
เอา
ส่ายหัวส่ายหัว
ใส่หัวใส่หัวใส่หัว
ส่ายหัวส่ายหัว ส่ายหัวไม่ให้พ่อเล่นส่ายหัว
ใส่หัวใส่หัวใส่หัว
ส่ายหัวส่ายหัว เบาแล้ว ตกเด้อระวังเด้อ